นี่ฮะวันนี้พามากินบุฟเฟ่ทะเลเผากินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับ สี่เก้าเก้า ฮะนี่ทั้งกุ้งทั้งปูทั้งหมึกจัดเต็มแบบนี้ มีบ่อกุ้งแบบนี้ด้วยอุ้ยเติมกันสดๆข้างๆโต๊ะแบบนี้เลยเธอ เลือกตัวไหนก็คีบเอา <laughs> บ่อยาวขนาดนี้ <laughs> บ่อคือใหญ่มาก นี่ฮะโอ้ย
กุ้งกุ้งดู
เพิ่งน็อกมาเพิ่งน็อกมาเธอมันยังดิ้นอยู่นิดนึงจะมีบริการน็อกไว้ให้แล้วด้วยนะ จะมีเป็นกุ้งขาวกุ้งแม่น้ำนะครับ แล้วก็จะมีปูม้า ปูเนื้อปูไข่ก็คือตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยหมึกที่น้องแจ่มจักอยู่จะเป็นหมึกหมึกหอมเนาะ
ใช่
อ่าแล้วก็จะเป็นหมึกกล้วยนะครับ หอยแครงหอยหวานนะครับ นี่เป็นกุ้งชีสแบบนี้เอาไปย่างเนาะเธอกั้งนะครับปลาแซลมอนดูดิเธอ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็จะมีเป็นแบบบาร์บีคิวหมูบาร์บีคิวไก่ เป็นเนื้อปลาดอลลี่นะครับ เป็นหมูแล้วก็หมึกกรอบนี้จะเป็นปูดองนะครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้พร้อมเป็นภูเขาไฟเลยเธอ มากองใหญ่มาก
ภูเขาไฟปูม้า
ใช่ แล้วก็จะเป็นแบบว่าดองมาให้ดองซีอิ๊วอะไรแบบนี้นะเป็น